สวัสดีครับผม เดินหน้ามาชาวชา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี พี่ๆอย่างเป็นทางการนะชาวชาเนาะ
กับข้าวงานบุญ
พี่น้องเอ้ย
<laughs>
สาวอีสานห้ามหน้าห้ามหนาว่าจะทำเยอะ แต่บ่าวเหนืออาจจะเป็น
สาวอีสานอาบน้ำจะให้บ่าวเหนือทำกับข้าววันนี้ ออกมา
กองข้าวเหรอกองข้าวน้อยข้าแม่
อืม
มึงผมติดนี่ กองข้าวน้อยข้าแม่ครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยแต่สถานน้ำน้ำเลยเนาะ
อาบน้ำแล้ว
แต่บอกว่ายินมากๆวันนี้ขอเสนอเมนู
กะเพราคอไก่บด
อืมปาดบุญยองเลย
คอไก่บดที่น้องต้อยส่งมาให้นั่นแหละจ้ะ
เออน้อง
อืม
น้องเขาบอกเออเขาเขียนมาบอกชื่อเลยครับน้องเขาชื่อต้อยเนาะน้องต้อยเชียงราย
อืม เออน้องซื้อน้องต้อยเฟซช่องอื่นโบดา
อืม เมียนอยู่ว่าน้องเขามี
โบอากะอืม
อย่างวะ โบอา ว่าน้องเขามีโรงงานชำแหละไก่
อืม
น้องเขาส่งไก่ไม่กินครับ
แต่เป็นอีกเมนูชิ้นส่วนไก่ที่ร้านอื่นอาจจะบ่มี คือเอาชิ้นส่วนคอไก่มาบด
อืมอืมแม่นอยู่
อืม
ถ้า ถ้าอยากให้พี่เขากินแบบนี้นะบ่เหนือว่าเอาคั่วให้มันแห้งๆ
น่าจะคั่วกลิ้งเนาะ
คั่วกิ้ง
อืม
ทีนี้บ่เหนือจัดผัดกะเพราครับ
มันก็จะออกมาประมาณผัดกะเพรากบกะเพราอย่างนี้แหละ
เออเหมือนผัดกะเพรากบอาจารย์ด้วยคุณนะ
อืมมันจะมีกระดูกนิดนึงใช่จ้ะ อืม
อร่อย อาจารย์อร่อยได้ฝีมือบ่เหนือแต่แต่เนื้อจะเยอะกว่ากะเพรา แต่เพจไทยนี่กะเพราหอมหัวใหญ่จะเยอะกว่า
อืม
เนื้อ แต่นี่น้องเขาส่งมาให้บ่าวเหนือกินบ่าวเหนือก็เลยจัดเอานักเลยครับ ก็ไม่ได้กินของอร่อยแบบนี้ตั้งนานแล้วสาวๆเนาะ โอ้ยไม่น้อยกูนี่กินข้าวสวยครับ จะได้บ่าวเหนือคิดว่าโอ้จะกินจนเยอะเลยนะเหลือครึ่งนึง อืม อร่อยบ่ทาดา
อืม ภูมิใจนำเสนอ
นี่นะ
พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลาหวานนะครับนี่
บ่มีหวาน
นะ พี่เขาว่าพริกน้ำปลาหวานนั่นก็อย่างจอด
<laughs> จริงก็ ของเปรี้ยวๆพอดอก
ดิ
สะเดาน้ำปลาหวานสิ มะม่วงน้ำปลาหวานน่ะ
อืมเผ็ด มาเด้อครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย
บางคน อาจจะบ่ฮู้ว่า เอาคอไก่มาบดแล้วมันผัดมันจะมีรสชาติประมาณไหนจ้ะ มันก็จะประมาณเนี่ยมันจะได้ฟีลเหมือนกันกับพวก
ผัดกบ
อาหารที่มีกระดูกเขาสับกระดูกใส่ไปด้วยเนี่ยเนาะ
อืม
ประมาณผัดกบผัดอย่างนี้ละจ้ะจะประมาณนี้ละ
เมนูผัดกบผัดปลาไหลพวกนั้นน่ะ
อืม อืม ที่สับกระดูกใส่ไปด้วยจะจะประมาณนี้
อร่อย
อืม
เงยกล้องขึ้นมากันสถาน
อือหือ
ยังมีบอกให้สาวชันอย่างเหรอ
อืม
ทำไข่ดาวอีกก็คนละสองลูกนะบ่าวเหนือ
อืม บ่าวเหนือยังบอกสาวอีสานทำข้าวเดี๋ยวไข่ดาวอีกสองฟองบอกเฮาว่าซั่นสาวอีสานว่าโอ๊ยขนาดนี้ก็จะกินบ่หมดแล้วจ้ะ
อืม
พี่ๆน้องๆบางคนอาจจะเห็นว่า ทำกับข้าวเยอะขนาดนี้แล้วเหลือต้องทิ้งเหรอ
อืม
ไม่ทิ้งจ้ะ
ถ้าบ่าวเหนือไทย การกินทุกคลิปนะ
อืม
คลิปบ่าวเหนือจะเยอะขนาดนี้
อืม
บางครั้งก็ทำไปวันหนึ่งถ่ายคลิปหนึ่งจะกินได้สองสามครั้ง
อืม อืม
โอ้เพชร
ยังเหลือจากตอนนี้ตอนเย็นบ่าวเหนือกับสาวอีสานก็กินอีกถ้าเหลือจากตอนเย็นก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะแล้วค่อยเอามาอุ่น
แม่นอยู่
บ่มีคำว่าทิ้งกับข้าวเลยจ้ะบ่าวเหนือสาวอีสาน
อืม
มาจ้ะทุกคน กะเพรากะเพราคอไก่บด
เขาเนาะพูดง่ายๆไม่เคยกินเลยเนาะแถวนั้นเนาะ
อืมบ่าวเหนือกับสาวอีสานก็เพิ่งกินที่น้องต้อยส่งมาให้เนี่ยจ้ะ
อืม นอกจากขายถุงละสองกิโลแถวนั้นเนาะ
อืมถุงละสองกิโล
หรือถามไปถามเขียนไปถามแม่ค้าก็ได้เนาะ
อืม ที่จริงน้องเขาก็ ความคิดดีการตลาดดีเด้เนาะ
เนาะ
เพราะว่าคอไก่นี่ถ้าเขาบ่เอามาทอด ก็อาจจะบ่รู้จะมาทำเมนูไหนที่กินได้สำหรับคนไทยเนาะ
อืมอืม
แต่เอามาบดแบบที่เราสามารถเอามาผัดมาคั่วกลิ้งมาคั่วมาอย่างนี้ก็โอเคจ้ะ
ผัดกะเพรานี่แบบนี้ก็แซ่บอร่อย
อร่อยอยู่ถ้าสำหรับคนที่ชอบทำกับแกล้มนี่ก็คือดีเลยอะ
อืม
หือ
ไม่ฝีมือแต่บ่าวเหนือก็ ถึงขั้นอยู่นะ
มันแม่นใส่เครื่องปรุงเป็นร้อยรอบคนบ่เห็นซิมแล้วซิมอีก
อืมเพชรกันกินเนาะโบ๊ทสาวๆคำหลายเนี่ย คำใหญ่เด็ดเพชรนะ
น้ำปลาไม่เน้นเนาะเน้นพริก
ไม่กะเพรานี่ไม่หอมไม่ค่อยหอมแต่มีกลิ่นซ่าๆของกะเพราอยู่
อืม ถ้ากะเพราที่ซื้ออยู่ต่างประเทศมันแปลก มันบ่หอมเนาะ
ถุงอะไรเหรอ
พันห้า
พันห้าสามถุงใช้สามถุงเลยไม่ต้องเลย
ประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละจ้ะ กะเพรานะ
อืม เอาแต่ร้อยบาทเลยปะ
อืม
โอ้ ถ้าเนื้อไก่เขาหน่อขายแบบนี้ดิ
คุ้ม
ถ้าว่าราคาประมาณห้าหกพันหรือว่าราคาต่ำกว่าหมื่นนี่ หมื่นเหนือว่าคุ้มมันนะสำหรับผู้บริโภค
ถุงละสองกิโลที่โรงงานน้องทำขายเนี่ยจะเหลือเยอะขนาดนี้เนี่ย
อันนี้
ขนาดพัดแล้วเนี่ย
อันนี้บ่าวเหนือไม่รู้ราคานะครับบ่าวเหนือคาดกันนี้ว่า
อืม
ต้องอยู่ในประมาณหลักพันหลักหมื่นนี่แหละเนี่ย
อืม อุ้ยหมื่นบ่ถึง
หืม
หมื่นบ่ถึงดอกของร้านน้องก็บ่ได้แพงอย่างมากมาย
บ่าวเหนือมาพัดนี่ประมาณโลกว่า
แม่นบ่
อืม
ถึงครึ่งแล้วติ
เกือบเกือบ ครึ่งครึ่งครึ่งนิดๆนี่แหละไหม
อืม
โอ้โหเค็ม ใส่น้ำปลาเลยไป
นิดเดียว
อืม คุณยายย้ายห้องมาจากไหนเนาะ
อืมมีหลายคนว่าบ้านเหนือสาวอีสาน ตอนนี้อยู่เกาหลีเป็นยังไงบ้าง เกาหลีรอบนี้ยิ่งหนักกว่ารอบที่แล้วจ้ะ คนไทยเรารอบที่แล้วติดเชื้อก็แทบจะบ่มีนะเนาะ
อืม
รอบนี้คนไทยติดเชื้อห้าสิบกว่าเกือบหกสิบแล้วจ้ะ ถามว่าอันตรายไหม ถือว่าอันตรายมากเลยนะที่นี่เพราะว่าคนไทยเราก็ต้องพบปะสังสรรค์กันตลอดเนาะ
พี่น้องเอ้ย จากที่เป็นไทย พม่าติดโลก
อืม
รังเกียจพม่า นี่กลายเป็นคนไทยอยู่เกาหลีจะสร้างความเดือดร้อนขนาดนั้นเลยเนาะ
อืม คนเกาหลีบางคนก็
อืม
เริ่ม เริ่มดูมองคนต่างชาติในสายตาที่บ่ดีจ้ะ
รังเกียจคนไทยนะครับ
แต่ก็บ่ได้เหมารวมทั้งหมด มันก็จะมีแค่บางกลุ่มบางคนจ้ะ
นั่นอยู่ จะได้บ่เหนือนิ้นข่าวมาหรือว่าเนาะ
อืม
มีคนไทยหนีกันตัวโลก
บ่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยง
ก็บ่รู้ว่าเป็นข่าวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า พอ พอดีพี่ๆเพิ่นแชร์มาในกลุ่มของคนไทยในเกาหลีเนาะ
อืมว่า ว่า
ว่าบ่ให้ความร่วมมือด้านการตรวจโควิดจ้ะ
คือประถามหมู่ถามพวกพวกไปตรวจอยู่แต่ตัวเองไม่ยอมไปตรวจแบบเนี้ย
เพราะว่าอืม อืม บ่รู้ว่าไปไหนจ้ะ
แล้วก็หนีหนีไปที่อื่นครับ
อืม ที่จริงเรามาอยู่ประเทศเพิ่นเนาะ ถึงเราจะเป็นบ่เป็น เราจะมีอาการบ่มีอาการก็จะ ก็ตามเนาะ เราอยู่ในเขตนั้นที่มีคนติดเชื้อ พอดีรัฐบาลเพิ่นประกาศ เพิ่นก็ให้ตรวจฟรีรักษาฟรีจ้ะ ถ้าเราเป็นน่ะ
แล้วเขาก็ไม่ส่งกลับด้วย
อืม แล้วเขาก็ไม่ส่งกลับ เอาที่เราสมัครใจ เราอยากทำงานอยู่เกาหลีต่อไปหลังจากที่เรารักษาหายแล้วก็ทำได้เลยจ้ะ เขาบ่ได้บังคับว่าเราต้องกลับไทยจ้ะ แต่คนที่บ่ให้ความร่วมมือนี่ก็ ก็คือว่าแหละจ้ะ คนคนเดียวจะทำให้คนไทยในประเทศเกาหลีนี่ อยู่แบบเดือดร้อนไปอีกนิดนึง
ข่าวเดี๋ยวนี้อาจจะออกคุณอาจารย์หันพี่น้องเขาทำ
อืม อืม
ในคอมเมนต์อยู่นะครับว่า เดี๋ยวนี้เกาหลีคนไทยติดโรคเยอะบ่โอ้ติดสามสี่สิบคนแล้วเนาะอาจารย์เนาะ ถึงยินข่าวนะ
ล่าสุดเมื่อวานนี่สาวอีสานอ่านข่าวของกลุ่มคนไทยในเกาหลีนี่ ห้าสิบสี่ คนจ้ะ
ว่า
แต่บ่รู้ว่าวันนี้จะเพิ่มขึ้นอีกหรือยัง
ตอนที่พม่าเข้าเกาหลีเข้าประเทศไทย คนอยู่เกาหลีก็ยังจมลงบนอยู่ด้วยแม่นบ่
อืม
ขอให้ความร่วมมือไปตรวจโรคด้วยก็ยังบอกประเทศตนอยู่ จริงๆเขาเตือนหน่อยสาวฐานเนาะ ถ้าคุณไปที่กลุ่มเสี่ยง ที่เปิ้น ให้คุณไปตรวจก็คือเปิ้นรักสุขภาพของตัวเองแล้วรักสุขภาพของคนอื่นเปล่า
อืม
ตัวเองถ้าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยง ถ้าเปลี่ยนมาแล้วคุณตายมามันบ่คุ้มนะสาวฐานเนาะ ไม่บ่สาวฐาน
อืม บ่าวเหนือเขาอีสานก็เข้าใจกะ
จะหนีไปเพื่ออย่างเนาะ
ไผ ไผก็บ่อยากติดดอกจ้ะ ไผจะไม่อยากติดโรคแบบนี้เนาะ เรามีครอบครัวมีหยังเนาะ แต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เพิ่นขอให้เราไปตรวจ เพื่อตัวเราเองและครอบครัวเรา แล้วก็เพื่อคนที่อยู่ร่วมโลกกับเราเนาะ มันก็ตรวจฟรีพร้อมนี่จ้ะ บ่ได้เสียค่ารักษา บ่ได้เสียค่าหยัง รักษาฟรีพร้อมจ้ะสำหรับเกาหลี มันก็ดีนะ พี่ๆหลายคนถามมาเกาหลีเป็นยังไงบ้างน้อง มีผลกระทบมากเลยแต่พี่เหมือนกับบ้านเหมือนสาวอีสานเดี๋ยวนี้ก็ ถ้าพูดถึงถ้าจะนอนเต็มอีกจากอาทิตย์นี้ก็ประมาณสามอาทิตย์แล้วที่ไม่ได้ทำงานนอนจะอยู่ห้องบ่ออกไปไหนเลย
อืม
ป้าคนข้างๆเนี่ยจ้ะแกตกงานมาประมาณสามเดือนแล้ววันไหนแกออกไปก็จะได้ไปทำประมาณวันชั่วโมงสองชั่วโมงเลยจ้ะ
สามเดือนละ ขนาดคนเกาหลีนะครับ
แกก็ถ้าจะทนบ่ไหวแล้วเดี๋ยววันนี้เหมือนกับจะย้ายห้องเนาะเหมือนกับญาติพี่น้องแกมาช่วยขนของไปหางานทำเขตอื่นแล้วจ้ะ
ในห้องอะ
แกก็มาอยู่นี่ตั้งไล่เลี่ยกับสาวอีสานกับบ่าวเหนือเลยเนาะอยู่เกือบสามปีแล้วจ้ะ
อืมต้อง อืม อาจจะเข้ามาที่เดียวกันป่ะนะ
อืม ผลกระทบเยอะจังเหมือนกันหมด
ทีนี้ฟานพันเนาะ แต่ มันจานเยอะมากเลยถ้ากินเนี่ยต้องกินอย่างน้อยสิบกว่าคนแน่นะพี่น้อง
อืมที่กว่าคนคนละ
บะหมี่กลุ่มบิมครับ
ของเขาเนี่ยค่ะแม่
เพราะว่า ใบกะเพราเนี่ยนะ พี่เขาเมนบ้างเนื้อชาชานนี่บ้างเนื้อชาชานไม่ค่อยซื้อมา ซื้อมาพัดเท่าใดเลย จากนั้นพอได้ไปตลาดไปทำธุระ เลยอยากกิน ผัดคอแบบนี้นะครับ ผัดกะเพราไก่ อืม
ก็เหมือนน้องแก้วบอก น้องแก้วก็เป็นแฟนคลับติดตามอยู่สวิตเซอร์แลนด์จ้ะ
อืม
ข้อนี้จริงๆเลยพี่ว่าซั่น
อืม
มะเขือก็แพงแพงว่ะแก้วก็บ่ซื้อเด้ที่จริงมันก็บ่น่าจะขายแพงปานนี้
อืม
ทำใจบ่ได้นะนะจะซื้อมากินครั้งหนึ่งว่าซั่น แต่ถ้าสตอเนี่ย มันเป็นราคาสูงอยู่แล้วว่าซั่นมันต้องนำเข้ามาจากประเทศเฮาเนาะว่าซั่น
อืม อืม
แต่นี่ปลูกในนี่เพิ่นก็ยังขายแพงอยู่ว่าซั่น
แม่นอยู่
แล้วอันของที่นำเข้ามายังมันแพงเฮาก็เข้าใจอยู่ซื้อกินเฮาก็บ่เสียดายเงินเด้พี่ว่าซั่น แต่ถ้าอันที่เฮารู้ว่ามันบ่น่าจะราคาสูงขนาดนี้มันก็สูงเกินไปบ่ต้องกินนะเฮาอะนะ
อันนี้น้องสาวน้องแก้ว
อือฮึ
อยู่ประเทศก็
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
บ่าวเหนือสาวอีสานก็ดีใจด้วยจ้ะคนที่มาติดตามบ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ย เหมือนโชคชะตาพาให้มาเจอกันเลย
ดี
นิสัยเหมือนกันแทบทุกคนเลย
ดีทุกคนเนาะ
<laughs> ที่มาเขียนคอมเมนต์เนี่ยจ้ะมีความคิดมีตัวตนเหมือนกันกับบ่าวเหนือสาวอีสานเลยที่สาวอีสานอ่านคอมเมนต์ให้บ่าวเหนือฟังเนี่ยจ้ะ
เวลาถ้าบ่าวเหนืออย่างตกความลำบากอย่างนี่ครับน้องแก้วพี่ทุกคนล่ะ
อืม อืม
จะยื่นมือก็มาช่วยตลอดเลยเนาะ
ส่งส่งกำลังใจมาแล้วก็ออกความคิดเห็นแนะนำแบบนั้นแบบนี้เป็นจะเป็นความคิดที่ตรงกันกับบ่าวเหนือสาวอีสานเลยจ้ะบ่าวเหนือสาวอีสานก็ทำ
อืม
YouTube มาเกือบจะห้าปีแล้วแม่นบ่
อืมอืม
คนติดตามก็แค่สามหมื่นกว่าคนจ้ะแต่บ่าวเหนือสาวอีสานก็บ่ได้ซีเรียสกับเรื่องคนติดตามจ้ะดีใจที่มีคนที่ติดตามเราจริงๆติดตามให้กำลังใจกันจริงๆแบบเข้าเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันแบบนี้ฮักกันแบบนี้มากกว่าจ้ะอยากให้เป็นแบบนี้จ้ะถึงมีน้อยแต่เรามีแฟนคลับน้อยมีคนติดตามให้กำลังใจน้อยแต่ก็สบายใจเนี่ยมีกัลยาณมิตรที่ดีมิตรภาพที่ดี
ผมได้ฟิตครับ เป็นแบบ คนที่ไปที่ตามมานี่คือคนที่เปิ่นดูเขาจริงๆเลย
อืม
แต่บางคนคนที่ตามเป็นล้านเป็นแสนแต่แบบในคอมเมนต์มีแต่คนด่านะก็คือเอออาจจะเข้าเข้ามาดูด้วยที่แบบตั้งเดียวเอ้ยเป็นอีกเนี้ยเพิ่นเนาะชาวทานเนาะ
อืมอืมก็บ่ได้ว่ากันจ้ะ
ได้ว่ากันแต่ของบ่าวเหนือสายสารทำแบบนี้ก็ภูมิใจนะนะครับ
ถามว่าอยากมีคนพูดติดตามเยอะไหมก็อยากมีจ้ะ
อืมอืม
แต่ก็ในกรณีที่บ่าวเหนือสาวอีสานทำคลิปนี่เนาะบางคนก็อยากให้เปลี่ยนไปทางนั้นบางคนก็อยากให้เปลี่ยนไปทางนี้แต่บ่าวเหนือสาวอีสานก็เลือกที่จะบ่เปลี่ยนจ้ะเลือกที่จะเป็นในแบบของตัวเองดีกว่าถ้าอาจจะไปทำยังไงทำให้เรียกเรตติ้งให้คนมาติดตามเยอะๆแต่ใจตัวเองไม่อยากทำทำไปมันก็บ่สบายใจจ้ะ
อืม อืม บางครั้งคลิปหนึ่งเหรอแกล้งแฟนแกล้งอย่างแบบนั้นเหรอ
อืม เออ
มันคนละสไตล์ของเขาเนาะ
อามันก็บ่ผิดเป็นช่องของเพิ่นเนาะอาเพิ่นทำออกมาแล้วน่ารักสบายใจแม่นบ่ล่ะเออบ่าวเหนือสาวอีสานไปทำบ่สบายใจจ้ะเผลอๆจะได้โกรธกันจริงพร้อมนะ <laughs>
อืมนี่มันเรากินสักอืม
แล้วก็
อืม
น้องน้องปอเนาะ
อืม
เป็นน้องอยู่อุตรดิตถ์จ้ะ
อืมขอบคุณ
ขอบคุณน้องปอยังไม่ได้เอ่ยเอ่ยขอบคุณน้องปอเลยน้องปอจะทำคลิปทำคลิปหน้าปกคลิปนะเนาะวิดีโอหน้าปกคลิปที่เอารูปมาตัดต่อกันนะจ๊ะ
แม่นอยู่ ที่พี่เขาเห็นนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ของบ่าวเหนือสาวอีสานนอกเขาจะทำแล้วนอกเขาจะส่งมาพวกบ่าวเหนือแบบไม่ได้เก่งทางด้านนี้
อืม อืม อืม
แค่บ่าวเหนือตัดตัดติดคลิปโอ้บ่าวเหนือก็เหนื่อยเหนื่อยพี่น้องเอ้ยกว่าจะมาตัดแต่ละคลิปนี่นะ
อืม
ไอ้จิ้มมันก็มันจะว่าจะมาตัดคำว่าพูดอย่างบ่าวเหนือก็พูดแต่เวลาที่เหรอเอาน้องเอาเพจของน้องคนนี้เขาใส่เอาดนตรีเขาใส่เนี่ยตัดแบบนี้เนี่ยนะ
อืม อืมน้องปออยู่อุตรดิตถ์จะทำคลิปหัวปกคลิปนะจ๊ะหัวหัวตรงอยู่หัวคลิปนะส่งมาให้จากประเทศไทยเราเลย
น้องน้องส่งมาตลอดเราจะเปลี่ยนเรื่อยๆ
อืมจะเปลี่ยนหัวคลิปเรื่อยๆจะน้องจะเป็นคนส่งมาให้แล้วก็แนะนำบ่าวเหนือสาวอีสานว่าเอาใส่อย่างงี้นะพี่ใส่อย่างงี้นะส่งลิงก์มาที่แรกน้องส่งมาให้ก็เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ
อืม ทำเป็น
อืม
แต่น้องเลือกมันเหนือสามห้องหน้า
อืมห้องหน้า
ขอขอบคุณผ่านทางคลิปนี้ด้วยเนาะ
อืม ขอบคุณทุกคนเลยจ้ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปมันเหนือสาวสาร
อืม แล้วก็พี่ใหญ่อยู่เชียงใหม่เนาะ ขอบ ขอบคุณทุกคนนั่นแหละ แต่กับนี่พี่ใหญ่เพิ่นเขียนมา พี่ติดตามตั้งแต่น้องสองคนตัวเล็กนิดเดียว
เดี๋ยวนี้ ไว
ตอนนี้ก็ไม่ได้อ้วนนะว่าซั่นเหมือนอาเซียเหมือนแบบเท่าแก่ภูมิฐานว่าซั่นเจ้ว่าซั่นบ่าวเหนือกับสาวอีสานว่า
ไวเจริญเกิน ไว แบบ
วะมันมันเป็นเท่าแก่มันเป็นอาเซียจ้ะอันนี้เขาเรียกหมูขึ้นอืด
ไวกำเหนือกำลังเจริญเติบโตรู้นะ
ติดตามมาตั้งแต่ตัวเล็กนิดเดียวจ้ะพี่เพิ่นบอก
อืมกรุบกรุบอร่อย ขอบคุณทุกคน
อืม
ที่ยังห่วงใยกัน
อืม
ที่ยัง ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสาน
ส่งกำลังใจให้ตลอดจ้ะ
เนาะ อืมแมนอยู่บ่าวเหนือก็ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับเหมือนเป็นครอบครัวคนหนึ่ง
อืม อืม
รักษาสุขภาพ เนาะ สู้กับชีวิตเดี๋ยวนี้ชีวิตทุกคน เหมือนนะครับจะมาตกต่ำกับแม่น อยู่ในช่วงวิกฤต แม่นบ่
แต่มันเลื่อนไปข้างข้างหน้ายาก
แม่นอยู่
อืม
เราจึงสู้ไปด้วยกัน
อืม
ไปไปทานพี่คลิปก่อน พอจะฟังเนี่ย
ก็เหมือนกับบ้านเมืองสายอีสานนี่แหละจ้ะพี่ๆน้องๆทุกคนก็เข้าใจอยู่สถานการณ์ตอนนี้เนาะ
อืมสมมติ
อยากให้ทุกคนที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานหรือผ่านเข้ามาเนาะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเนาะ
แม่นอยู่
ออกไปข้างนอกก็ save ตัวเองจ้ะเหมือนกับพี่ๆน้องๆส่งมาบอกบ่าวเหนือสาวอีสาน บ่าวเหนือสาวอีสานก็พยายาม save ตัวเองจ้ะพี่ใจนะอยากใส่ผ้าปิดจมูกสองชั้นพุ่นนะแต่เขาก็จะมอง
<laughs>
<laughs> แต่คนข้างนอกก็จะมองเนาะก็เลยใส่สั้นเดียวก็พอก็ทาเจลทาอย่างพวกทิชชู่เปียกไปตลอดจ้ะ
อืมแม่น
พี่ๆน้องๆทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพระคุ้มครองทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
เมนูนี้ ฝากไว้ด้วยเนาะอร่อยกว่าจากัน
<laughs> อร่อย
นั่นแหละแม่นบ่เราขอบคุณน้องต้อย
อร่อยอยู่ อืม
เนาะขอให้ธุรกิจรุ่งเรือง
อืมร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
จะเปิดโรงงานใหม่ก็ขอให้ขยายโรงงานใหญ่ๆยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้ะอืม
อืม ถ้ารับสองคนถ้าผู้ผัวเมียเอาพี่ไปด้วยนะเนาะ <laughs> คือถ้าโต๊ะงานนะว่าน้อง ไปจากก่อนนะครับฝากทีมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ